สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะอีพ่ออายุสัตว์อะไร อีพ่อโจป่ะ
แม่นเราไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่
พ่อโจไปเฮ็ดคอนเทนต์ค่ะพี่น้องค่ะเห็นแต่รถค่ะพี่น้องมาพอท่านค่ะ ไปไล่มาไฟน้ำพอแหลมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะจะพามา บรรยากาศที่โดมนะคะ
โทษเอิ้นคอยกันใช่หรอค่ะพี่น้องแต่เราอั่น ถึกด่าแล้วพร้อม
บ่ระวังไหน
เราว่า
สุนอนตายอยู่หั่นบ่
เออสุนอนตายยังอยู่ห้องเว้ยก็เลยว่าออกมาโดมดูเด้อ
บ่
มีแต่เจ้าของน่ะนอนอยู่ห้องเพราะว่าก่อนออกมาเห็นรถตู้เราจอดอยู่
สิพามาเบิ่งบรรยากาศยาม
เดี๋ยวดับรถก่อน
เดี๋ยวดับรถก่อน
ลืม ตะกี้หม้องนี้เป็นสนามหญ้าเนาะ บัดนี้เพิ่นนั่นเฮ็ดเป็นนั่นนี่เบิดเลยคอนกรีตเบิดเลย
ทำเป็นถนนคน เปิดเดี๋ยวบัดนี้ เปิดรอนะลูก
รออยู่นี่นะไม่มา เอาอุ้มเอา
บ่ได้สิไปอุ้มเนาะนะว่าซั่น ย่างลูกย่างออกกำลังกายเดี๋ยวสิพาไปชมโดมค่ะพี่น้องค่ะไป ให้ผู้เปิดไปเมียนเอาผู้เปิดไปเมียนก่อน วันนี้นะคะ เข้าโดมทั้งสองวงเลย สาวน้อยเพื่อนโชคก็อยู่ในโดมค่ะ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่โดมค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศที่โดม พอกันใช่ แล้วว่านอนตายอยู่หั่นล่ะว่าแต่ว่ามาฮอดพี่น้องค่ะโอ้ยสลบจนฮอดบ่ายสอง สลบสลายจนถึงบ่ายสองเลยนะคะ โอ้ยบักม่วง ไม้มันปั่นตาไปแล้ว บักม่วงนะคะ อีพ่อเลาบ่แพงดอกเนาะ เว้าเล่นซื่อๆบ่ได้สิมาแพง แล้วเฮ็ดคอนเทนต์ไว้ซื่อๆค่ะพี่น้อง ป๊าด ว้ายฟ้าแจ้งจ่างป่างก็มีเสียงฟ้าร้องเอ้า เสียงบั้งไฟหรือเสียงฟ้า พ่อโจ้เลาไปเล่นบั้งไฟซั้นล่ะค่ะพี่น้อง บุกโดมสาวน้อยนะคะ อีกจักหน่อยสิสิไปไลฟ์สดเล่นอยู่สนามกีฬาค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่าน้องน้องผู้ใดว่าง ก็ไปนั่งพูดคุยกับพ่ออีแม่นะคะ วันนี้ที่สนามกีฬา ป๊าด พ่อเราเป็นคนขับรถบ่พอตัวนี้หวัดดีค่ะ
แฮ่
เป็นช่างพร้อม
แม่น
มันเป็นหยังล่ะพ่อ
คอหักครับ
ว้าย
พัดลมคอหัก แต่สิโตนมัน
รับรับรับจ้างซ่อมพร้อมนะคะ
บ่แล้วสองคนสิ
ของเจ้าของติพ่อ
แม่น
มี ผู้ใดได้เฮ็ดพัดลมพ่อทุกขาผู้ขาหัก
บ่รับจ้าง
มันตกติพ่อ
ล้มตกสูง คอหัก
พ่อโก้ค่ะพี่น้องค่ะป๋าโก้
ความไปสมองหักคอหัก
อืม
กาวติดจักสิอยู่หรือบ่อยู่
มันยังหมุนอยู่บ่พ่อ
หมุนครับ
มันยังหมุนอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องคอหักค่ะตก
ข้อหัก
น้องล้มค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ คุณแม่สวัสดีค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อีแม่อยู่หน้าอั่น ผู้ใดอยู่หน้าอีแม่ มีผู้อยู่อยู่บ่
ตาแล้วอยู่
บ่ ว่าสิไปนั่งเล่นซะดอก ไปหาเฮ็ดคอนเทนต์เล่นอยู่นาอีแม่ซะดอก
สวัสดีค่ะ ไปเฮ็ดคอนเทนต์น่ะติ
บ่
ฮอดยามหั้นก็ไปลกกาดำนาไกลๆ
ว้า วันนี้มันว่างก็ไปดำนาให้แม่ติ
เดี๋ยว
<laughs>
ไปดำนาเนี่ยตัว
เจ้าเก่ามื้อนี้ขายดีบ่แม่ คนอยู่หลายบ่
ก็พอได้อยู่
อืม ยำลูกชิ้นคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ยำให้แหน่เปียงห้าสิบ
มื้อนี้แม่บ่บ่รู้ว่าสิเข้ามากันแหม
เอาบ่
ก็เลยบ่ได้ซื้อลูกชิ้นมามื้ออื่นก่อน
ว้าย
เสียดาย
มื้ออื่นจั่งใด มื้ออื่นเขาสิไปรำบ่ายสอง
มื้ออื่นก็ไปยามมื้อเช้าแต่ดึก
แต่ดึกบ่
ไปตั้งแต่ตีสี่ก็กลับมาก็มาเตรียมของสองสามโมงก็ออกมาจ้ะ
โอ้ สุดยอด
<laughs>
คุณแม่เขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ได้กินแน่ๆยำลูกชิ้น
จ้ะมื้ออื่นได้กินแน่นอน
เข้าโดมค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้ฮอดยามซ้อมแล้วล่ะแม่
ค่ะ
อีกสองเดือนก็สิแตกแซวๆคือเก่าบัดนี้
<laughs>
สวัสดีค่ะ
แตกแซวๆ
โอ้ย ทั้งวงหนึ่งวงสองค่ะพี่น้อง แตกแซวๆอยู่นี่
อืม
ไปส่องหมู่กันค่ะ
จ้า
ว่าสิมากินยำลูกชิ้นซั้น โอ้ ทางพู้นเฮ็ดอิหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวๆๆๆๆ มาศึกษาดูงานก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นทำอิหยังกันน้อ
ยำงอกค่ะ
อิหยังเกาะค่ะคุณ
ยำงอก
เบ้
ผมหงอก
ย คือสิมาง้ออิหยังพี่บอล
เออ หงอกแล้ว
ยองงอกอีหลี
<chuckles> อีหลี หลายพร้อม
บ่ได้ตัวงอกงอกอีหลี
ค่ะ อั่น อาชีพหลัง อั่น หยังเกาะ วันหยุดค่ะ
วันหยุด
<chuckles>
บาร์เบอร์ค่ะ ป๊าด แต้มหูให้เลาแหน่ <chuckles>
ย้อมไปหลายหัวเลยถือก็แล้วแล้ว
แม่น
ป๊า
จนว่าไปโกสุมแล้ว
ด
เทียน
ช่างก็อยู่นี่
เทียนก็ย้อมสีดำกลับคืน เบื่อสีแล้วนะ
ที่ดำนี่นั้นมาตรฐาน แต่ว่ามันมีแซมขาวมาเลยบ่
มีแซมแม่น
มีแซม
ไฮไลท์ไฮไลท์อัน
เริ่มแล้ว
<chuckles>
เนี้ยมีไฮไลท์
เฮ็ดไฮไลต์ไว้ครับ
ไฮไลต์เป็นเส้นเป็นเส้นช่างก็จั่งแม่นดู๋
แม่น
เปิดไฮไลต์เป็นเส้นเป็นเส้น ค่ะพี่น้อง ค่าช่างแพง <chuckles> กวนหมู่ค่ะ อั่น กวนหมู่ไว้ใจหนูค่ะ มื้อนี้บ่ได้กวนอุ๋งอิ๋งเลยค่ะ เพราะว่าบ่ บ่มีงาน อีหล่าอยู่บ้าน ไปพู้นอีพ่ออีแม่ก็ต้อนรับดีดี ดีใจมากเลยนะคะ พูดจากใจเลย บางคนนั่นเพิ่นดีใจหลาย เพิ่นบ่ได้เห็นโดน โอ้ อยู่ครัว นึ่งข้าวกินบัดนี้พี่น้อง สวัสดีค่ะ ได้อะไรกินคะวันนี้
ต้มยำต้มยำหมู
ต้ม ต้มยำหมูเหรอ พี่น้องมาเบิ่งค่ะต้มยำหมู โอ้หอมอยู่ตัวล่ะ อาหารเลี้ยงทีมงานค่ะพี่น้องค่ะเข้าโดมหลายผู้หลายคนบ่ได้อยู่โดมก็มากินข้าวตื่นแล้วบ่ค่ะ
ยังค่ะ
ยังค่ะบัดนี้กินข้าวไปค่ะ
กินแล้วค่ะ
ป๊า ดฮอดจักโมงค่ะ
อันไหนคะ
ฮอดโดมจักโมง
ฮอดโดม มื้อใด จั่งใดคะ หนู
มื้อนี้มาฮอดโดมจักโมงค่ะคุณพี่
หนูบ่ได้ไปไสเดะค่ะ หนูอยู่นี่
เอ้าบ่ได้ไปเลาะนำหมู่ติ
บ่ค่ะ หนูอยู่นี่แต่
อ้าว หมู่คือไปเลาะดีแท้หมู่
บ่ค่ะ หนูบ่อยากไป
หมอร้องหมอลำบ่ได้ไปเบิ่งนำหมู่บ่
บ่ค่ะ
โอ๊ย
เฝ้าโดมค่ะช่วงนี้ <chuckles>
โอ๊ย เฝ้าโดมบ่ค่ะรักษาเสาโดม
แม่น ย้านสาวโดมเหี่ย
ค่ะย้านเสาโดมเหี่ยผู้ลางคนเพิ่นก็ไปหาเลาะเบิ่งบั้งไฟค่ะหาเลาะเบิ่งหมอลำค่ะพี่น้องค่ะอาหารลำเพลินโชว์สาวน้อยครัวอยู่ไสพ้อสาวน้อยเพิ่นเฮ็ดบ่
ว่าบ่ได้ ตอนน้อยวันนี้เฮ็ดวันนี้เฮ็ดให้เพิ่นกิน
อ๋อเฮ็ดให้เพิ่นกินนำตุ้มโฮมมื้อนี้ตุ้มโฮม
คนขอ
โอ๊ยผักขาวจั๊วะโอ๊ยเสียงบั้งไฟหรือเสียงฟ้า
โอ้ยบังไฟอยู่ใส่
ป๊าดแจ้งจ่างป่างเลยฟ้าร้อง
เขาบอกจะมีพายุเข้ามา
หกอีหลีบ่ค่ะฮ้วย
มันตกแต่สามสี่โมงเช้าตรงนั้นมาตก
มันเลื่อนบ่ค่ะ
มาว่าท่าน
มาบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะโดมสาวน้อยค่ะครัวลำเพลินโชว์ค่ะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเพื่อวงหนึ่งพร้อมนะคะวงหนึ่งก็เข้าเราไปดูเราไปดูดูพี่ซาร่าเขาทำอะไรเราไปดูกันดูเอาคือเปลี่ยนสีผมบัดนี้
เปลี่ยนแล้ว มันสิได้เล่นยามมื้อเว็นมื้ออื่นนี่
อ๋อ
มันสิแจบกว่าหมู่แล้วว่ะ
ย้านสวยกว่าหมู่
อืม
ป๊า
หัวดำปื้อๆอยู่บัดนี้
ด เคล็ดลับค่ะพี่น้องค่ะย้อมแล้วมาเช็ดกระดาษทิชชู่ออกนะคะมันติดหนังพี่แอนค่ะพี่น้อง
หัวแดงวั่งสงกรานต์
งามตั่วล่ะแม่สีแดงมันเข้ากับเจ้าอยู่เดะ
บ่มันมี
มันบ่แดงเดะมันออกสีทองจักหน่อย
มันมีคนคือก็เลยเฮ็ดคือก็เลยเซา
เอ้า
เริ่มแสบแล้วเดะซะ
บ่อยากคือหมู่
อยู่ข้างกันพร้อม
บ่อยากคือหมู่ก็เลยเปลี่ยนย้านเขาหลงแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
แต่แม่ควรเอาเงินไปให้ว่าเปลี่ยนจำบ่ได้ว่าซั่นว่าเป็นผู้ใดว่าซั่น
<chuckles>